บุญสัมพันธ์ได้เจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้ คนที่มีบุญสัมพันธ์กับ พญานาค หรือว่าลูกหลานพญานาคนะคะ ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ลองฟังดูก่อนนะคะ เปิดใจก่อนเปิดฟังเนาะนะ ใช้วิจารณญาณนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ว้าว 8 เหรียญขึ้นมานะคะ 8 เหรียญเป็นไพ่ที่ดีมาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ใด ตอนนี้ท่านอยากจะบอกคุณนะคะว่า ทุกอย่างที่คุณได้ทำไม่ว่าจะเป็นแบบการดำเนินการมาถึงจุดๆนี้ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคนะคะ หรือผลลัพธ์ดีหรือไม่ดียังไงก็ตาม ทุกอย่างมันเป็นจังหวะ แล้วก็คุณได้มาถูกทางแล้วนะคะ คุณมาถูกทางแล้ว Seven of Pentacles โหเหรียญขึ้น หลายคนเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะวางแผนเกี่ยวกับการเงิน การหาเงินให้เพิ่มมากขึ้น หรือว่าวางแผนการลงทุนอย่างชาญฉลาด แนะนำอย่าไปสุ่มเสี่ยงอะไรนะคะ เราต้องมีการแบบมองไปข้างหน้าระยะยาวอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่ท่านสื่อถึงคุณ ว้าว สี่ถ้วย คุณกำลังจะพบ เอ้ย สี่เหรียญ เอ้ย โทษที สี่คทา คุณกำลังจะพบกับความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งนะคะ ในเรื่องของทรัพย์สิน แล้วก็ในเรื่องของการงานนะคะกำลังจะรุ่งเรือง นะคะ สิ่งที่คุณทำ บางทีคุณจะอาจจะคิดว่า เฮ้ย โชคไม่ได้ช่วยเหลือ คุณแบบด้วยความวิริยะอุตสาหะของคุณ การพัฒนาตัวเอง การพยายามอย่างมากอะไรอย่างเงี้ย กว่าที่จะมาถึงจุดนี้นะคะ แล้วคุณนะกำลังจะประสบกับความสำเร็จในเรื่องความมั่นคงทางการงาน ความเป็นอยู่ ที่อาศัย การงานอะไรต่างๆนานาของคุณ นั่นแหละเลยบอกว่าคุณมาถูกทางแล้ว อ่ะ The Death ขึ้นมา บางคนน่าก่อนหน้านี้น่าจะมีการจบบางอย่าง จบเรื่องราวไม่ดี หรือว่าสิ้นสุดอะไรบางอย่างนะคะ ในชีวิตของคุณเนาะ บางคนเป็นช่วงที่ ช่วงนี้คุณโฟกัสที่การงาน การหาเงิน ใช่ไหม การงาน การหาเงินอะไรต่างๆนานา เดี๋ยวนะดูก่อน มาดูว่าท่านกำลังบอกอะไรคุณนะคะ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้ ท่านกำลังบอกอะไรคุณ ว้าว The Star ค่ะ The Star ไม่แปลกใจ คุณมาเจอคลิปนี้คุณอาจจะขอพรมา หรือคุณเป็นสายญาณของท่านจริงๆ The Star คือพรที่คุณขอ ปาฏิหาริย์ สิ่งที่ขอจะสมหวังนะคะ หรือสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ อธิษฐานจิตอะไรดลบันดาลอะไรอย่างเงี้ย จะสมปรารถนา เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ เอ้าทำไมมันดีจังอะ <laughs> ดีเกินคาดจริงๆอะหนึ่งถ้วย บางคนกำลังจะมีความสุขจะสมหวัง จะได้ของขวัญจากจักรวาลนะคะ จะเป็นคนเข้ามาในชีวิตกำลังจะเจอคู่อะเป็นคนดีเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะ เจอคนดี จะเจอคนดีอะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เคยพบเคยเจอมาแต่ชาติปางก่อนหรือเปล่า ถ้าเป็นเนื้อคู่นะ ว้าว มีแต่เรื่องดีๆค่ะคุณขา สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว อีกไม่นานนะคะ อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะเรื่อง1เรื่อง2เรื่อง3จะตามมานะคะ ดังนั้นคือเตรียมตัวเลย เปิดใจไพ่ใบนี้ก็คือเปิดใจรับกับความรัก เปิดใจที่จะเชื่อกับจักรวาลนะคะThe Star นี่คือแบบ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบ manifest สิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นจะมานะคะ ลองดูเนาะ เพราะว่าไพ่สวยจริงๆ อ่ะ สี่คทา เอ้ย ไม่ใช่ สี่ดาบ สี่ดาบมันจะเป็นไพ่ในเรื่องของการภาวนานะคะ การภาวนา การทำสมาธิ บางคนอาจจะฝันถึงพญานาคนะคะ ถึงท่าน ถึงพญานาค หรือบางคนความฝันของคุณ คุณอาจจะได้ฝันเห็นผู้หญิง หรือฝันเห็นคนโบราณ หรือฝันเห็นว่าได้ไปสถานที่ที่แปลกๆ เป็นธรรมชาติ หรือว่าเป็นวัด เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก่อนที่จะมาเจอคลิปนี้นะคะ แล้วก็บางคนนะคะ คุณอาจจะมีการแบบเคยฝันถึงพญานาคบ่อยครั้ง แล้วทุกครั้งที่ฝันเห็นชีวิตคุณกำลังเจอการเปลี่ยนแปลงประมาณนั้นเลยนะคะ ว้าว แต่เชื่อเหอะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก อดทนนะคะ ถ้าคุณอยู่ในจังหวะใดของชีวิตคุณมาถูกทางแล้ว 10ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีมาก ความสุขความสมหวังปรารถนาต่างๆนะคะ แล้วท่านอยากจะบอกคุณนะคะว่าความสุขมันอยู่ที่คุณนะคะ เรียนรู้ที่จะเติมเต็มกับโลกภายในของตัวเองด้วย คุณจะได้ทุกอย่างนะคะ แต่อย่าลืมนะว่าคุณจะได้ <laughs> เราไม่ได้ในสิ่งที่เราอยาก เราจะได้ในสิ่งที่เราเป็น คุณศรัทธาตัวเองยังไง คุณมองตัวเองยังไงนะ คุณทุ่มเทอะไรยังไงกับตัวเอง ทำ self love เยอะๆด้วยนะคะ หลายคนเนี่ย เหมือนคุณทุ่มเทอย่างมากนะคะ เพื่อผลลัพธ์ คุณทุ่มเทอย่างมากเพื่อผลลัพธ์ บางคนทำงานหนักมาก เพื่อความมั่นคง เพื่อคนในครอบครัว อย่างเงี้ย คุณเป็นคนกตัญญูอ่ะ สายยานของพญานาคนะคะ คุณเป็นคนกตัญญู แล้วก็บางคนจะรู้สึกว่าอาภัพ ไม่ค่อยมีโชคช่วย แต่พอถึงเวลาคุณก็มีเรื่องแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นเสมอๆเนี่ย นี่คือคุณเลยนะคะ คุณเห็นไหมมีทรัพย์สินมีอะไรเยอะแยะมากมาย หมอโบมองว่าเร็วๆนี้ คุณกำลังจะได้ของขวัญนะคะ เป็นของที่มีมูลค่า เป็นโชคลาภที่ท่านให้ก็ได้ หรือถ้าเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตคนนี้เป็นคู่ได้เนี่ย นี่ แต่ว่าจะเริ่มพัฒนานะ หรือบางคนก็ไม่รู้นะ ปีนี้นะมีเกณฑ์แต่งงานหรือเปล่า คนที่มาเจอถ้าคุณกำลังแต่งงาน คนนี้เป็นคู่ของคุณนะคะ ในปีนี้ ถ้าคุณมีแผนที่จะแต่งงานภายในช่วงที่คุณมาเจอคลิปนี้ คนที่คุณกำลังจะแต่งงานด้วย เขาและคุณเป็นคู่กันมาจากชาติปางก่อน หรือแม้แต่คุณแต่งไปแล้วอ่ะ คุณมาถามถึงก็ตามนะคะ นี่ เป็นคู่กันมาก่อน เอาละค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ มันคือความปรารถนาจะเป็นจริงนะคะ ความปรารถนาสิ่งที่คุณ manifest จะเป็นจริง แต่จงเปิดใจความสุขความสมหวังทุกอย่าง ความร่ำรวยนะคะกำลังจะเกิดที่สำคัญจะเจอคู่ แล้วเป็นคู่ที่ใจดีนะคะ มากับแบบหนึ่งถ้วยด้วย มากับทรัพย์ค่ะ เลิศค่ะ <laughs> ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ยืนยันความปังของคุณไปนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้ บางคนน่าจะเป็นหน้าคู่นะ บางคนน่าจะมีหน้าคู่ เห็นเยอะนะคะ บางคนก็มีหน้าคู่ขึ้นมา คุณแบบมีคู่ คุณไม่ใช่ไม่มีคู่นะคะสำหรับคนที่เจอคลิปนี้ ขอให้คุณโชคดี แล้วก็หมั่นทำความดีต่อไปนะคะ นี่คือสารจากท่านถึงคุณเนาะ เลิฟๆค่ะ